สำหรับบริษัท TMILL ของเรานะคะ เป็นธุรกิจผลิตแป้งสาลีรายใหญ่ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทเดียวที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ แล้วก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการโม่แป้งเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ สิบสี่ ปีแล้วนะ โดยที่เราจะมีการคัดสรรเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีที่มีมาตรฐานสูงสุดนะคะ จากแหล่งเพาะปลูกที่มีคุณภาพที่สุดในโลกเนาะ ซึ่งแหล่งเพาะปลูกที่มีคุณภาพเนี่ย หลักๆก็จะมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ
ของเราจะเป็นนำเข้าข้าวสาลีมาแล้วก็มาโม่เป็นแป้งสาลีนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นแป้งสาลีที่นำไปใช้ทำในผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารหลากหลาย
ค่ะ
อย่างเช่น พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่รู้จักกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขนมปัง ขนมเค้ก ซาลาเปา ปาท่องโก๋ บิสกิต อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็น
อืม
เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหาร ซึ่งมีความจำเป็นในการดำรงชีวิต
ค่ะ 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 อ่ะ
แล้วก็บริษัทของเราเนี่ย เอ่อ มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ โดยเรามีการได้รับการรับรองระบบมาตรฐานต่างๆนะคะ
ค่ะ
ในด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ ทั้ง ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล แล้วก็ล่าสุดที่ได้รับจะเป็นระบบ เอฟ เอส เอส ซี นะคะ ซึ่งเป็นระบบรับรองความปลอดภัยของอาหารสำหรับอุตสาหกรรมระดับโลกเลยนะคะ จึงให้ความมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์แป้งสาลีของเราเนี่ยมีคุณภาพที่สูงที่สุดอะค่ะ
อืม อ่ะ ดีมากเลยค่ะ ทีนี้พูดถึงแผนแล้วก็กลยุทธ์ครึ่งปีหลังหน่อยค่ะ ทางผู้บริหารเรามีแผนยังไงบ้างคะสำหรับ หก เดือนหลังของปีนี้ค่ะ
ค่ะ สำหรับในครึ่งปีหลังนะคะ ทางบริษัทเนี่ยก็ได้มีการกักตุนวัตถุดิบสำหรับผลิตสินค้าไว้ให้กับลูกค้ารายใหญ่ที่เป็นลูกค้าที่มีการทำคอนแทคล่วงหน้ากับเรานะคะ แล้วก็มีออเดอร์ที่ทำล่วงหน้าไว้แล้วเนี่ยจนถึงสิ้นปีกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ ตอนนี้เราเราได้สำรองวัตถุดิบไว้ให้สำหรับลูกค้าประจำของเราเหล่านี้แล้วนะคะ ทั้งๆที่
อืมค่ะ
ช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ย เอ่อ ตัวต้นทุนวัตถุดิบอะค่ะ ข้าวสาลีขยับตัวขึ้นสูงมากนะคะมากกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
จากต้นทุนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เอ่อ แต่ว่าเราเนี่ยได้จัดเตรียมให้เพียงพอกับความความต้องการของลูกค้าในปัจจุบัน แล้วก็มีแผนเนื่องจากวัตถุดิบที่ราคาขึ้นเนี่ยเราก็เลยมีแผนที่จะทยอยปรับเพิ่มขึ้นราคานะคะให้สอดคล้องกับต้นทุนวัตถุดิบ
ค่ะค่ะอืม
ทั้งนี้เนี่ยเราไม่ไม่ได้ผลักดันต้นทุนให้กับทางลูกค้ารับผิดชอบทั้งหมดเราก็ยังยังแบกรับต้นทุนส่วนหนึ่งเอาไว้นะคะ
ค่ะ
โดยผู้บริหารเราอะประเมินราคาวัตถุดิบครึ่งปีหลังเอาไว้แล้วตั้งแต่ช่วงต้นปีว่าน่าจะมีทิศทางขาขึ้นมานะคะก็เลยได้ตัดสินใจสำรองวัตถุดิบเอาไว้อืม
อืมค่ะ อืม ค่ะค่ะเอ่อทีนี้วันอยากทราบว่าในส่วนของสัดส่วนลูกค้ารายใหญ่หรือว่าลูกค้าเดิมที่เราล็อกไว้ให้เนี่ยเขามีสัดส่วนเป็นเท่าไหร่ของพอร์ตเราและเขาซื้อมากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะ ถ้าจำนวนของลูกค้านะคะเป็นรายใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าทั้งหมดของเรานะคะ
ค่ะ
โดยที่สัดส่วนการซื้อของลูกค้ารายใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นปริมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดยอดทั้งหมดที่ขายอยู่อะค่ะ
อ๋อเราก็เลยล็อกออเดอร์ไว้ให้ลูกค้ารายใหญ่
ค่ะขอ
ค่ะ
เลยหกเดือนนี้
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่เกิดโควิดมาเราก็ไม่ได้รับผลกระทบจากออเดอร์ที่หายไปใช่ไหมคะถ้าเราล็อกออเดอร์กับรายใหญ่ไว้แล้วหรืออย่างไรคะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับช่วงช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยกับออเดอร์รายใหญ่เราไม่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่า จะมีถ้ากระทบบ้างก็จะเป็นแค่รายเล็กรายเล็กนิดหน่อยที่เขาขายให้ตามพวกโรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะไม่
ค่ะ
ถือว่าไม่มีนัยสำคัญกับใน ปริมาณขายของ TMILL โดยภาพรวมอะค่ะ
อืมค่ะเอ๊ะปัจจุบันกำลังการผลิตเราอยู่ที่เท่าไหร่คะยังเพียงพอต่อการเอ่อผลิตสินค้าให้รายใหญ่ที่เราล็อกออเดอร์ไว้หรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะสำหรับ กำลังการผลิตของเรานะคะในเดิมเนี่ยเอ่อตอนปีที่แล้วที่เราปิดไปเจ็ดสิบห้านะคะสำหรับปีนี้เราก็เลยตั้งเป้าหมายใหม่ที่ ตั้งใจว่าจะอยู่ที่ประมาณใกล้เคียงกับปีก่อนนะคะที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าด้วย โดยปกติเนี่ยเราจะตั้งเป้าเติบโตขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกปีแต่ว่าปีนี้จากสถานการณ์โควิดที่มันรุนแรงมากขึ้นเนาะเราก็เลยมีการเอ่ออย่างน้อยเราก็จะพยายามให้ใกล้เคียงกับ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนปีที่แล้วค่ะ
อืมค่ะโรงงานของเรายังเดินหน้าผลิตปกติใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ค่ะยังผลิตปกติอยู่ค่ะ
อืมโอเคค่ะอ่าในส่วนของตัวตัวตัวการขนส่งล่ะคะมีปัญหาหรือว่าได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรคะเพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะมีล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะทางผู้บริหารมองยังไงบ้างจะกระทบต่อการเอ่อขนส่งสินค้าหรือไม่คะ
ในสำหรับอุตสาหกรรมของเราอะค่ะ ก็จะมีได้รับการยกเว้นเนาะ ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ย ก็
อืม
สามารถขนส่งได้โดยที่เราก็มีการมีหนังสือที่จะจะแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่กรณีถูกเรียกตรวจหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แจ้งว่าเออของเราเป็นธุรกิจผลิตอาหาร
อืม
แล้วก็คนขับรถก็จำเป็นต้องส่งสินค้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในการขนส่งออกไปให้ยังลูกค้าเนี่ยก็ไม่ติดปัญหาอะไรค่ะ
อืม
แต่ถ้าจะเป็นการขนส่งที่แบบพวกนำเข้าข้าวสาลีอะไรอย่างนี้ ก็มีติดปัญหาบ้างเมื่อช่วงต้นปีประกอบกับที่พวกตู้คอนเทนเนอร์อะไรที่ที่ว่าขาดแคลนจากสถานการณ์โควิดด้วยตอนนั้นที่ไปค้างอยู่ต่างประเทศนานๆนะคะ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยมีส่งผลกระทบกับราคาวัตถุดิบค่ะ
อืมอืม
ที่ทำให้ราคาสูงขึ้น
ค่ะ อืมแต่เราก็บริหารจัดการได้ใช่ไหมคะไม่มีผลกระทบเนาะเกี่ยวกับการนำเข้าวัตถุดิบ
ค่ะ ก็ณปัจจุบันก็สามารถนำเข้ามาได้ปกติอยู่ค่ะ มีเมื่อช่วงต้นปีอะที่ติดปัญหาล่าช้าบ้างค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เข้ารอบเริ่มปกติค่ะ
อืม
ค่ะอย่างถ้าเรานำเข้าวัตถุดิบแบบนี้เนี่ย
อืม
ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงเนี่ย มันมีผลอะไรกับเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ หรือป้องกันความเสี่ยงใดๆไว้บ้าง อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ โดยปกติค่าเงินบาทเนี่ยมีผลกับต้นทุนเรามากนะคะ เพราะว่าเรานำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีส่งออกค่ะ ดังนั้นค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยจะส่งผลกับต้นทุนที่มันสูงขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ว่าของเราอ่ะจะมีทีมที่ดูแลบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องนี้อยู่ ซึ่งจะมีการติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงโดยการทำ forward เอาไว้แล้วสำหรับวัตถุดิบที่เราซื้ออะค่ะ ก็ดังนั้นมันก็จะมีมี forward ไว้บางส่วน เพราะฉะนั้นก็จะมีบางส่วนที่ที่จะต้องซื้อแพงในช่วงค่าเงินบาทอ่อนตอนนี้ก็ออกมาแล้วโดยถัวเฉลี่ยก็ยังอยู่ในต้นทุนที่เราตั้งไว้ค่ะ
อืมยังพอรับได้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลายๆบล็อก
ใช่ค่ะ
หลายๆนักวิเคราะห์เขามองว่า อุ๊ย ค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนถึง สามสิบสาม บาทถึง สามสิบห้า บาทเนี่ย ตรงนี้นี่ของเรามีมีประเมินไว้ในกรอบราคาสักกี่บาทคะที่เรารับได้
คือณเบื้องต้นตอนนี้เราก็อยู่ต้นทุนที่เราทำนะคะ ก็จะอยู่เฉลี่ยไม่เกิน สามสิบสอง บาท สามสิบสอง
ค่ะ
ถึง สามสิบสองจุดห้า ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้า
อืม
ในอนาคตที่ขึ้นไปตรงนั้นอ่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการต้องมาบริหารจัดการเรื่องของสูตรการผลิตหรือปรับนโยบายวางแผนกันใหม่อีกเอ่อในเรื่องของต้นทุนที่จะเพิ่มขึ้นจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยค่ะ ก็จะมีเรื่องของ
ปรับราคา
การใช้ การใช้กำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นก็จะช่วยลดต้นทุนได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องของบริหารจัดการสูตรการผลิต บริหารจัดการวัตถุดิบให้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ค่ะ อืม อ่ะ ทีนี้ถามเรื่องภาวะการแข่งขันเลยได้ไหมคะ ปัจจุบันนี้ภาวะการแข่งขันเป็นยังไงบ้าง รายอื่นๆเขา เขา เขาสู้ราคาการนำเข้าต้นทุนวัตถุดิบเหมือนเราไหม หรือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเรื่องของการแข่งขันนะคะ เอ่อ ทาง ทางซัพพลายเออร์ทุกๆรายอะค่ะ เรา เราก็ไม่ใช่ซัพพลายเออร์คู่แข่งของเราทุกๆราย แล้วก็มองว่าทุกรายได้รับผลกระทบเดียวกันกับเราในเรื่องของราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นนะคะ
อืม
ดังนั้นเรื่องของการแข่งขันในปีเนี้ย
ค่ะ
อืม ที่เรามีสต็อกวัตถุดิบของเราที่เรามองการไกลมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย เราคิดว่าเราสามารถแข่งขันได้ในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ ไม่น่ากังวลในเรื่องของการแข่งขันราคาค่ะ
อืม อ่ะ โอเค สบายใจนะคะ อ่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุน คุณผู้ฟังหรือว่าคนที่อยากรู้จัก TMILL มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับบริษัทของเรานะคะ ก็มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล แล้วก็มีการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารเรา เอ่อ ยึดมั่นในนโยบายสำหรับที่จะตอบแทนแก่ผู้ถือหุ้นนะคะ อย่างมีการ มีการวางแผน มีการวางอนาคตในการตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ ท่านเห็นเป็นความสำคัญนะคะ ให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท ไม่ว่าจะพนักงานผู้ถือหุ้นแล้วก็ชุมชนรอบข้างอะค่ะ ดังนั้น
ค่ะ
ก็นักลงทุนสามารถให้ความมั่นใจกับบริษัทเราได้นะคะ ว่าถ้าถือหุ้นบริษัทเราเนี่ย ก็ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะของเราเรียกได้ว่าเป็นหุ้นปันผลก็ได้ค่ะ ยังไงเราจะมีการให้ปันผลกับตอบแทนผู้ถือหุ้นเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ โอเค วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทางผู้บริหารนะคะ คุณแววตาที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็พี่จิมในรายการตะลุมบอล เอ็ม ไอ ในวันนี้ วันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณบอล คุณจิม ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของ TMILL นะ แม้ว่าจะเจอล็อกดาวน์ แม้ว่าจะเจอราคาต้นทุนที่สูง แต่ก็ยังมีการล็อกวัตถุดิบสำหรับรายใหญ่ นั่นคือเทค เขาเรียกว่าเป็นทริคในการรักษาฐานรายใหญ่ไว้อะพี่จิม เพราะว่าเขาเป็นลูกค้าที่ซื้อค่อนข้างเยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จาก การซื้อของเขาดังนั้นก็ต้องรักษาเอาไว้ค่ะ